สวัสดีพี่น้องป้องปาย มาพ้อกับสาวลาวใต้ผู้ขี้ฮ้ายเนาะพี่น้อง มื้อนี้สาวลาวใต้สิพาพี่น้องมากินตำหมากแตงใส่ปูนาเนาะพี่น้องเนาะ ที่สาวลาวใต้ดองมาแล้วอย่างดีเนาะพี่น้องเนาะ ใส่หมากกระถินเนาะ กินกับลวกผักเนาะพี่น้องเนาะ แล้วก็มีอย่างหนึ่งเนาะ ทอดเกี๊ยวเนาะพี่น้องเนาะ ทอดแผ่นเกี๊ยวนั่นเองเนาะพี่น้องเนาะ มันสิแซ่บส่ำใดเนาะพี่น้องเนาะ เด้อ พี่น้อง ถ้ามักก็กดไลค์เนาะพี่น้องเนาะ ถืกใจก็กดแชร์เนาะพี่น้อง ไอ้ที่สำคัญเนาะพี่น้องเนาะ อันนี้ของใหม่ล่าสุดเลยพี่น้อง ฝากกดติดตามแล้วก็กดกระโหลงให้สาวลาวใต้เด้อพี่น้อง ปุ๊บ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 เนาะพี่น้องเนาะ เพื่อสิบ่พลาดคลิปใหม่นั่นเองเนาะพี่น้องเนาะ อันนี้ของใหม่ล่าสุดเลยพี่น้อง พี่น้อง มากินกันเลยเนาะพี่น้องเนาะ ลงมือ ลงมือ เนาะพี่น้องเนาะ มีถ้วยส้มผักเนาะ แซ่บ แซ่บ แซ่บพี่น้อง คือแซ่บเนาะ ไข่เนาะพี่น้องเนาะ เฮานี่กวาดแล้วเนาะพี่น้องเนาะ โอ้ย ตกซ้ำ บ่ได้กิน แຊบพี่น้อง.
ยำมันยังแซ่บก่อนพี่น้องเนาะ พี่น้อง เบิ่งเบิ่งเบิ่ง ไปสดโซ่กันเนาะก่อนสิปิดคลิปเนาะ หน่วยดีพี่น้องแซ่บดีเนาะพี่น้องเนาะ พี่น้อง สำหรับคลิปนี้ สาวลาวใต้ก็คือสิจบลงเพียงเท่านี้เนาะพี่น้องเนาะถ้ามากก็กดไลค์เนาะพี่น้องถูกใจก็กดแชร์เนาะที่สำคัญ อย่าลืมฝากกดติดตามให้สาวลาวใต้เด้อพี่น้อง ที่สำคัญเนาะพี่น้องเนาะของใหม่เนาะ อย่าลืมฝากกดกระโหลงให้สาวลาวใต้แล้วป้อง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 นะพี่น้องเนาะเพื่อสิบ่พลาดคลิปใหม่นั่นเองเนาะ เพื่อสิแจ้งคลิปใหม่ของสาวลาวใต้ว่าสาวลาวใต้สิเฮ็ดหยังนี่เนาะพี่น้องเนาะ สำหรับคลิปนี้สาวลาวใต้สิบอกว่า บ๊ายบายเด้อพี่น้องฮักแพงแบ่งปัน